ค่ะ เย้จาก ซี เอส นะคะ ด้วย Core Value PIC-C ของ บี แอล ซี พี โดยเฉพาะตัว P Professionalism ที่ส่งเสริมให้พนักงานมีการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการคิดนวัตกรรมใหม่ๆ จากการที่ได้เข้าไปเรียนรู้ใน My Learning ทำให้เราได้แนวคิดและหลักการการทำงานเพิ่มขึ้นมากมาย และการทำงานส่วนใหญ่จะใช้หลักการของ Design Thinking เข้ามาเป็นแนวทางในการทำงาน โดยเริ่มจากปัญหาเล็กๆ รอบๆตัวของเรา ว่าเป็นโครงการอะไรที่เราทำง่ายๆด้วยตัวเราเองก่อน แล้วก็เราลองทำ ลองใช้ได้ผลต่อยอดขยายผล อย่างโครงการ Powering Waste Management ที่เริ่มจากขยะในโรงอาหารที่มีเพียงไม่กี่ตันต่อปี เรานำไปกำจัดด้วยการเลี้ยงไส้เดือน และในปัจจุบันที่เราสามารถกำจัดขยะในพื้นที่สีเขียวของเราที่มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ซึ่งสร้างปริมาณขยะต่อปีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัน ก็เป็นการลดจำนวนเที่ยวของรถเทศบาลที่เข้ามารับขยะของเรา จากตัว P เรียนรู้พัฒนา และตัว C ตัวที่หนึ่ง กล้าทำ และทำงานโดยคำนึงถึงความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด สู่ อี เอส จี ที่ว่าการทำจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรา เป็นการส่งเสริมการลดภาวะโลกร้อน ให้สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ในปัจจุบันมีความปลอดภัย ไม่มีมลพิษใดๆ และเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า นำขยะมาแปลงให้เป็นดินปุ๋ยหมักที่มีคุณค่า และยังนำไปสู่ เอส ดี จี ด้วยการถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนพนักงานผู้รับเหมาที่สนใจ ต่อยอดขยายผล ลดปริมาณขยะต่อไปค่ะ